ก็สวัสดีครับเพื่อนๆพ่อแม่นักจิตพี่น้องเสียโชคเนาะทีนี้เรามาดูนะครับข้อมูลนะครับ สองตัวล่างนะครับเนาะสองคู่นะสองหางนะครับ เป็นสูตรนอกกรอบนะครับจับเสียบสิทธิ์ในชุดเดียวคู่เดียวเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะไปดูข้อมูลกัน นะครับเราก็ คำเตือนนะครับทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางครับให้แนวทางตัวเลข จากการคำนวณและสถิติย้อนหลังเท่านั้น เพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับก็ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม นะครับและดุลพินิจด้วยตัวของ ท่านเองนะครับ นะครับเรามาดูฮะ แนวทาง2ตัวล่างนะครับเดินดีที่3งวดติดนะครับอีก1งวดนั้นเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันนะครับเหมือนเดิมนะครับวิธีคิดวิธีทำอยู่ที่ช่วงท้ายๆคลิปเนาะก็ ดูให้จบแล้วกันนะครับ จะเป็นยังไงวิธีทำ นะครับก็อย่าปรับกล้องนะครับ ขออนุญาตหาปากกาแป๊บหนึ่งนะครับ เพื่อนๆก็ช้านิดหนึ่ง นะครับ หาปากกาแป๊บหนึ่ง เจอแล้วนะครับ มาดูในส่วนของข้อมูลงวดแรกกันนะครับหลักสิบล่างตัวเดียวนะครับนะ สิบล่างตัวเดียวผมใช้2สูตรนะครับจับเทียบชนกันก็จะได้ ตัวเดียวนะครับเนาะมาเทียบชนกันนะครับทีนี้นะครับหลักหน่วยก็จะเป็น2ตัวนะครับสูตรเดียว2ตัวนะครับ เอามาตั้งนะจับคู่นะครับก็จะเป็นนะครับ92นะครับ93นะครับนะแล้วทีนี้ผลรางวัลที่ออกนะครับนะ3ตัวนะครับ จำไม่ได้แล้วสินะครับ ว่า ชุดงวดไหนที่ออก41792 41792 650 65280 65255 41192ใช่หรือเปล่า FC ทุกท่าน ผมจำไม่ได้ <laughs> ขอไปทีจำใช่41192นะครับเนาะ นี่ผลรางวัลก็ออกนะครับ3ตัวท้ายรางวัลที่1ออก411นะครับ2ตัวล่างออก92ก็จะเข้าไป ในชุดนี้ นะครับนี่เข้าไปในชุดนี้ นี่นะครับ บางทีก็ ให้ได้ผมหาย เพื่อนๆเจอแล้วนะครับ ก็จะเข้าไปในหลักสิบชุดนี้นะครับนี่ ไฮไลท์ให้ชัดเจนนะครับ นะครับถูกเป็นงวดแรก นะครับ มาดูในส่วนของงวดที่2กันนะครับ จับคู่นะครับหลักสิบได้เลข8นะครับหลักหน่วยได้9กับ0นะครับจับคู่นะครับ8 9นะครับ8 0นะครับผลออกนะครับ3ตัวบนนะครับ417นะครับ2ตัวล่างออกที่80นะครับนี่ ก็เข้า2ตัวล่างในชุดนี้ไป นะครับก็เข้าที่เลข8ตรงนี้เอสก็เริ่มวง เจ๊จะไม่วงนะครับ <laughs> พอดีได้วงในงวดต่อมาก็เลยวงด้วยกัน เลยนะครับ วงให้เป็นสีสันไปนะครับ จะได้ดูชัดเจนด้วยเนาะ มาดูในส่วนของงวดต่อมาล่าสุดที่ผ่านมานะครับ หลักสิบเลข5นะครับหลักหน่วยก็มี5กับ6นะครับจับคู่นะครับเพื่อนๆนะก็จะได้55นะครับ56นะครับได้ ก็จะได้ทั้งหมด2คู่นะครับ2คู่ตรงๆนะครับ ผลรางวัลที่ออกก็คือนะครับ652นะครับ2ตัวล่างออก55นะครับมา ก็เข้าไปที่ หลักสิบและหลักหน่วยเลข5ทั้งคู่นะครับจับคู่แล้วก็เข้าไปที่เลข5ในชุดนี้ นะครับ2ตัวล่างก็เข้า มาในชุดนี้นะครับนี่นะ ครับวงอาจจะไม่สวยนะครับ <laughs> วงอาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะครับก็ แต่เราก็จะได้รู้เนาะ <laughs> ก็ขอไปนะถ้ามันวงแล้วมันไม่สวย <laughs> ตั้งใจแล้วแต่วงไม่สวย นะครับ ทีนี้นะครับไปดูในส่วนของงวดที่ผ่านมานะครับ จับคู่นะครับนะ เป็น33นะครับ เห็นนะครับเพื่อนๆว่างวดนี้มันหลุดนะงวดล่าสุดมันหลุดมันมาตัวเด่นนะครับ มันไม่มาเบิ้ลเนาะถ้ามาเบิ้ลเหมือนงวด55เนี่ยก็จะดีไปนะแต่ทีนี้มันไม่มาเบิ้ลนะครับผลรางวัลออกนะครับ8 7 3 2ตัวล่างก็ออก73นะครับนะครับเข้าที่นะครับ เลข3ตัวเดียวคือ ตัวนี้นะเข้าทั้งบนเข้าทั้งล่างเลย นะครับนี่ นี่นะครับ แอด สูตรนี้นะครับตรงนี้มันชนมันติดเป็นตัวชนนะครับนี่มันเข้าตัวเดียวคือเลข3แอดก็ไฮไลท์ตัวเดียวเลข3ก็ผิดไปถึงงวดมาตัวเด่นนะครับ มันมาตัวเด่นนะ ทีนี้เราเดี๋ยวไปดูในสูตรที่ งวดที่แล้วที่มันผิดเนาะก็ว่ากันไปอย่างหนึ่งเนาะก็ได้เป็นเลขเด่นไปนะครับนะแต่มาดูในงวดนี้ครับจะเป็นตัวไหนไปดูกันนะครับกับสูตรวิธีการคิดคำนวณ นะครับมาสูตรคำนวณ2ตัวล่างนะครับลายมืออาจจะไม่สวยก็พยายามดูเอานะครับส่วนตัวนี้คือ นะครับมาสูตรหลักหน่วยล่างนะครับมา นี่คือหลักหน่วยล่างนะครับ นี่คือหลักหน่วยล่างนะครับนะ หลักสิบมี2สูตรนะครับนะนี่คือสูตรที่1นะครับ แล้วก็สูตรที่2นะครับ มาดูกันเพื่อนๆเป็นยังไงนะครับสูตรที่1ครับใช้หลักหมื่น3ครั้งนะครับบวกหลักสิบบน1ครั้งนะครับ ทีนี้ตัวที่บวกกันมากกว่า1ครั้งก็ทดไว้นะครับก็จะได้บวกง่ายๆเนาะ6ไปบวก7เป็น3นะครับ ตัวเดียวนะครับหลักสิบบนคือเลข3ได้ตัวเดียวนะครับ มาต่อในส่วนของสูตรที่2หลักสิบเอามาเทียบชนนะครับใช้หลักหมื่น2ครั้งนะครับ แล้วก็เป็นหลักสิบนะครับ3ตัวหมุนครั้งที่1นะครับแล้วก็เป็นหลักหน่วย3ตัวหมุนครั้งที่1ครับตัวที่บวกกันมากกว่า1ครั้งนะครับก็จะทำการทดไว้จะได้บวกง่ายๆเนาะจะได้ไม่สับสนนะครับ4ไปบวก2เป็น6 6บวก0ก็ได้6 6ไปบวก7ก็จะได้3อ่ะ มาแล้วนะครับหลัก10ตัวเดียวของเราคือเลข3นะครับนะคือเลข3นะครับสูตรแรกก็เลข3สูตรที่2ก็สูตร3ได้เลข3มาดูในส่วนของสูตรหลักหน่วยล่างนะครับนะ ตัวที่ใช้บวกก็คือเลข0นะครับ หลักแสนนะครับหลักหมื่นเลข2หลักพันเลข5นะครับ0บวก2เป็น2นะครับ2ไปบวก5เป็น7นะครับ7ไปบวก1คงที่นะครับนะก็จะเป็น8นะครับบวก1คงที่เป็น9นะครับ ก็จะได้แล้วนะทีนี้นะครับหางเดียวชุดเดียวนะครับเพื่อนๆนะหางเดียวชุดเดียวเลยนะครับนะ จับไปเลยนะครับเลขเน้นล่างนะครับตรงนี้เนาะ จะได้รู้ๆกันว่าเน้นล่างนะครับนะ นี่ครับเน้นล่างนะ เลขติดต่อนะครับนะก็ฝากช่อง YouTube ด้วยแล้วกันนะครับจับไปครับ นะครับได้2ตัวตัวนี้แหละ นี่นะครับ สองชุดนะครับของงวดประจำวันที่ 1 เมษายนนะครับเนาะ ในล่างนะครับ นะครับ ก็จะได้ในชุดนี้สูตรนี้นี่แหละนะครับนะเพื่อนๆนะ นะครับ เอามาเน้นล่างให้นะครับนะ เป็นสูตรนอกกรอบนะครับ จับคู่จับหางเดียวกันไปนะครับ ใครชอบชุดสูตรในกรอบที่ผมส่งไปที่ลงไปให้แล้วนะครับ เพื่อนๆนะครับ ก็เอาสูตรนั้นได้นะ ใครชอบสูตรใดสูตรไหนก็ เลือกใช้ได้นะครับนะ ก็ไม่ว่ากันสำหรับส่วนสูตรการคำนวณนะครับ <coughs> สูตรการคำนวณนะครับ มันไม่มีจบสิ้นนะครับ ไม่มีจบสิ้นนะครับนะแต่นี่สูตรนี้ที่แอดมาชมเป็นสูตรระยะสั้นนะครับนะจะมาหรือเปล่าเราก็ไปลุ้นกันในวันที่1นะครับก่อนจากกันนะครับผมก็ขอฝากช่องนะครับนะ ช่อง YouTube ช่องเลขเด็ดแอดต่อแล้วก็แฟนเฟซบุ๊กติดตามได้ที่แฟนเพจนะครับ ชื่อช่อง ค้นหาพิมพ์ไปที่ค้นหานะครับว่าเลขเด็ดแอดต่อแล้วก็วรรคแฟนเพจนะครับก็จะเจอกันทุกข้อมูลนะครับอ่ะสำหรับข้อมูล 2 ตัวล่างนี้นะครับผมก็ให้ไปเพื่อประกอบมาเป็นแนวทางนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจบเพียงแต่เท่านี้ครับ สวัสดีครับ